ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เด็กหนุ่ม เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ชีวิตจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
ดาวของเรานี้เป็นดาวเด่น
ก้าวผ่านชีวิตเด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดา
อยู่กลางจัดเห็นดวงงาม
ล้อมรวมเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันในนามนักเรียนเตรียมทหาร
ดาวของเรานี้มีคุณค่า
รุ่นที่ยี่สิบเอ็ด ก้าวแรกสู่การเป็นทหารอาชีพ
ศรัทธามารวมวิญญาณ
ได้รับการปรับสภาพร่างกายและจิตใจ
เป็นสัญญาของอาณาจักร
ให้มีลักษณะทหาร มีความอดทน อดกลั้น
ที่เรามุ่งรักเพียงดวงม
รู้จักการเสียสละ ปลูกฝังให้มีความกล้าหาญ
ัน
รักสามัคคี
ภูมิหัวใจเหลือเกินที่ผ่าน
มีวินัย และเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นผู้นำและผู้บังคับบัญชาที่ดีต่อไปในอนาคต
เข้ามาในย่านสำคัญ แดนของชายชาตรีสม
ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นช่วงชีวิตที่สำคัญ และเป็นจุดเปลี่ยนผ่านในชีวิตของเราที่ต้องเลือกหนทางเดินของชีวิต โดยการเลือกเข้ารับการศึกษาในเหล่าต่างๆ ตามความสามารถและโอกาสของแต่ละบุคคล ซึ่งมีชายฉกรรจ์จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นาย เลือกเหล่าทหารบก จึงได้เข้ารับการศึกษาในสถาบันอันทรงเกียรติ นั่นก็คือ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เราได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่ง ตั้งแต่นายทหารปกครอง นักเรียนบังคับบัญชา พี่ๆนักเรียนชั้นสูง นักเรียนอาวุโส จนเป็นที่ยอมรับในความเป็นนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รุ่นที่ สามสิบสอง ของเรา ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จากการมุ่งมั่นฝ่าฟัน ทั้งการเรียนในวิชาการสาขาต่างๆ ตั้งแต่วิชาพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ จนถึงวิชาการด้านวิศวกรรมศาสตร์ หลากหลายสาขา รวมถึงความรู้รอบด้าน ทั้งรัฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ กฎหมายและสังคมศาสตร์ ตลอดจนวิชาชีพเฉพาะที่ต้องใช้ในการประกอบอาชีพ นั่นคือวิชาทหาร ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ รวมถึงการฝึกในหลักสูตรการเป็นผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็ก เช่นหลักสูตรส่งทางอากาศ หรือหลักสูตรกระโดดร่ม ซึ่งถือเป็นรุ่นเดียวที่ต้องแบ่งเรียนเป็นสองรุ่น เพราะมีนักเรียนมากเกินกว่าทางศูนย์สงครามพิเศษจะรับไหว สำหรับหลักสูตรจู่โจมก็มีข้อกำหนดพิเศษ คือแม้ใครทดสอบไม่ผ่าน ซึ่งต้องพ้นสภาพนักเรียนจู่โจมไปแล้ว ก็ยังต้องติดตามเพื่อนๆในทุกก้าว จนจบหลักสูตรเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอีกหลากหลาย เพื่อให้เราได้เก็บเกี่ยว เพื่อการสร้างเสริมประสบการณ์ และฝึกทักษะของการเป็นนายทหารที่ดี ให้มีความรอบรู้ รอบด้าน และก่อนสำเร็จการศึกษาในปีสุดท้าย เราได้มีโอกาสการกระจายกันฝึกปฏิบัติหน้าที่ และดูงานหน่วยต่างๆ ที่ปฏิบัติราชการสนาม ตามแนวชายแดนทั่วประเทศ ซึ่งนับเป็นการฝึกครั้งสุดท้ายของการใช้ชีวิตนักเรียนนายร้อย นับเป็นเวลา ห้า ปีของการเรียนรัก รู้รบ เจนจบหมดสิ้น อัศวินจปร และพร้อมที่จะออกไปรับราชการ เป็นนายทหารสัญญาบัตรอย่างสมภาคภูมิ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ผลจากความภาคเพียร เรียน เล่น ฝึก ก็ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตกันอีกครั้ง นั่นคือการเลือกเหล่า เลือกที่ลง ซึ่งจะเป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญของการรับราชการทหารอาชีพอย่างแท้จริง เพื่อนๆส่วนหนึ่งอาจได้เลือกไปก่อนแล้ว เมื่อจะขึ้นชั้นปีสี่ โดยเลือกเรียนวิชาแผนที่ ซึ่งหมายถึงได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะรับราชการในเหล่าแผนที่นั่นเอง สำหรับส่วนใหญ่ก็จัดลำดับตามผลการศึกษาจากลำดับที่หนึ่งจนถึงลำดับสุดท้าย สามารถเลือกได้ตามความสมัครใจของตัวเอง เลือกตามความสมัครใจของเพื่อน เลือกตามเพื่อน หรือเลือกตามความต้องการของคนข้างๆ อย่างไรก็ตาม พวกเราก็ได้เหล่าได้สังกัดที่จะเดินทางไปเข้ารับราชการ เป็นนายทหารใหม่กันทั่วหน้า ด้วยหัวใจที่พองโต และมีความภาคภูมิใจเป็นที่สุด เราได้รับการแต่งตั้งยศและบรรจุเข้ารับราชการเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีสมาชิกจปรสามสิบสอง จำนวน สามร้อยสามสิบห้า นาย สำเร็จการศึกษาเป็นนายทหารสัญญาบัตร ชั้นยศว่าที่ร้อยตรี รับเงินเดือนนหนึ่งชั้นสี่ เป็นเงิน สองพันเก้าร้อยห้า บาท และเงินเพิ่มค่าครองชีพ สองร้อย บาท ได้เข้ารับการประดับเครื่องหมายยศร้อยตรี เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกับเพื่อนเตรียมทหาร ยี่สิบเอ็ด เหล่าทหารเรือ และเหล่าทหารอากาศ เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และแล้ว ห้วงเวลาอันสนุกสนานรื่นเริงในชีวิตนักเรียนก็จบลง พร้อมชีวิตใหม่แห่งความรับผิดชอบที่สำคัญยิ่ง คือการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้หมวดหนุ่มของกองทัพ ปฏิบัติงานเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชน ซึ่งได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา ในช่วงแรกของการรับราชการ ห้วงเวลา แปดถึงเก้า ปีแรก เป็นช่วงชีวิตที่เรามีพลังแรงกล้า ทุ่มเทชีวิต จิตใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบอย่างสุดความสามารถ แสดงให้ผู้พบเห็นทุกคนได้ประจักษ์ถึงความแกร่งของแต่ละคน ไม่ว่าจะมีภารกิจที่ยากเย็นแสนเข็ญสักเพียงใด เราก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ใช้ความเป็นผู้นำ ควบคุมบังคับบัญชาหน่วย เข้าปฏิบัติงาน จนบรรลุภารกิจที่ได้รับมอบด้วยดีเสมอมา เพราะทางไปสู่เกียรติศักดิ์จากประดับดอกไม้ หอมหวนชวนจิตไซร้บ่มี พวกเราค่อยๆสร้างพื้นฐานการรับราชการให้มีความเข้มแข็งขึ้น เติบโตขึ้นตามลำดับ มิใช่เพียงแค่พวกเรามีจำนวนมาก แต่ยังมากด้วยฝีไม้ลายมือในการทำงาน จนคำว่าจปรสามสิบสองหรือเตรียมทหารยี่สิบเอ็ดได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชา เป็นที่เชื่อมั่นศรัทธาของผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ทั้งผู้บังคับบัญชามีความมั่นใจที่จะมอบภารกิจสำคัญสำคัญให้ปฏิบัติ ในหลายสมรภูมิจะมีเพื่อนของเรานำหน่วยเข้าปฏิบัติการสู้รบอย่างห้าวหาญ และบางคนต้องสละเลือดเนื้อ แม้กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเอาไว้ สมกับคำว่า ชายชาติทหารอย่างแท้จริง จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พวกเราส่วนใหญ่ได้เข้ารับการศึกษาณโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ซึ่งเป็นการก้าวผ่านจากนายทหารระดับต้น สู่การรับราชการในระดับกลางและระดับสูงตามลำดับ หลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกแล้ว เราก็ได้มีโอกาสเลือกทางเดินชีวิตอีกครั้ง หลายคนเลือกเป็นฝ่ายเสนาธิการ หลายคนเลือกเส้นทางสายผู้บังคับหน่วย ซึ่งทุกคนล้วนแต่ยังคงตั้งใจทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง และสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ตลอดจนการสร้างอนาคตให้ตนเอง สร้างความมั่นคงให้ครอบครัวอันเป็นที่รัก และคอยเป็นขวัญกำลังใจแก่พวกเราเสมอมา ผลจากการมุ่งมั่นทำงานรับราชการสนองคุณแผ่นดินมาจวบจนปัจจุบัน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติราชการ เพื่อนๆหลายคนได้เจริญก้าวหน้าตามแนวทางรับราชการ ได้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญตามลำดับ จนปัจจุบันมีเพื่อนสมาชิกจปรสามสิบสองได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เป็นนายพลถึง สามสิบเจ็ด นาย นับว่าเป็นความภาคภูมิอันสูงยิ่ง ทั้งต่อตัวเองและวงตระกูล คงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พวกเราเป็นกำลังสำคัญของกองทัพของประเทศชาติ ถึงแม้สถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นเช่นไร คงแยกความเป็นเพื่อนที่รักกันเหนียวแน่น และมั่นคงของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบสอง ไม่ได้ ทั้งพวกเรายังคงทำงานร่วมกัน โดยคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยของชาติ และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ สมดังคำปฏิญาณที่ว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะรักษามรดกของพระองค์ท่านไว้ด้วยชีวิต
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนที่สองสรุปผลงานคณะกรรมการรอบสองปีอ่ะอย่าแปลกใจว่าทำไมจะต้องจี๊จ๊ะกันขนาดนี้ ก็อยากจะให้เปลี่ยนโหมดมาสบายๆผ่อนคลายกันบ้างสำหรับห่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประมาณ สอง ปีที่ผ่านมา คณะกรรมการนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบสอง ซึ่งได้รับเกียรติและความไว้วางใจ จากเพื่อนสมาชิกคัดเลือกให้มาช่วยกันดำเนินการ ภายใต้การบริหารงานของพลตรีชัยวินผูกพันธ์ประธานกรรมการนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบสอง ความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ทั้งในการติดต่อประสานงานและภาพลักษณ์ส่วนรวมของรุ่น สรุปก็คือใช้ประธานเปลือย
Okay. Okay. Yeah.
สำหรับการดำเนินการในรอบ สอง ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยสรุปนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ก็คือสถานภาพสมาชิกจปรสามสิบสอง ทุกวันนี้เรามีกันทั้งหมดทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นาย เป็นสมาชิกสามัญ สามร้อยห้าสิบหก นาย วิสามัญ สิบแปด นาย หากว่าจะแยกตามชั้นยศเนี่ยก็จะได้ดังนี้ พลโทหนึ่งนาย พลตรีสามสิบหกนาย พันเอกพิเศษ สองร้อยยี่สิบแปด นาย พันเอก สามสิบหก นาย พันโทสี่นาย พันตรีหนึ่งนาย และอื่นๆอีก หกสิบแปด นาย กิจกรรมของรุ่นในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าจะให้เล่าเนี่ยถ้าจะข้ามคืน เอาแบบสรุปสรุปก็แล้วกัน มีทั้งเรื่องของการปรับปรุงระเบียบ เพื่อให้การดำเนินการของรุ่นนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สามารถดูแลสมาชิกและครอบครัวของจปรสามสิบสองได้อย่างเหมาะสม ก็เลยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมขึ้นมา พิจารณาปรับปรุงระเบียบต่างๆ สำหรับบริหารจัดการในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นระเบียบรุ่นจปรสามสิบสอง ว่าด้วยการบริหารจัดการรุ่น การให้ทุนการศึกษาแก่บุตรของสมาชิกที่เสียชีวิต รวมไปถึงระเบียบรุ่นมันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นอกจากจะเท่านั้นยังไม่พอ เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังได้มอบเงินอีก สองแสน บาท ให้กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ ณ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกอีกด้วย ส่วนการดูแลเพื่อนพ้องสมาชิกเราก็ไม่เคยทอดทิ้ง ในเรื่องของสวัสดิการและการสงเคราะห์สมาชิก ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพเพื่อน และบุพการี รวมไปถึงมอบเงินสวัสดิการและการสงเคราะห์ให้กับสมาชิกและครอบครัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีจ่ายก็ต้องมีรับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการจัดกิจกรรมหารายได้อย่างที่บอกไป นั่นก็คือการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลจปรสามสิบสอง ซึ่งก็จัดกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามกอล์ฟศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก ในปีต่อมาในเดือนพฤศจิกายน ก็ได้มีการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ย้ายไปที่ The Royal James Golf and Sport Club รายได้ที่เกิดขึ้นนั้นก็ได้กันมา สอง ล้านกว่าบาทอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้ว ส่วนเรื่องของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์จปรสามสิบสอง พันเอกบุญรอดศรีสมบัติได้เดินสายชี้แจงทำความเข้าใจในยุทธศาสตร์รุ่นที่ร่วมกันจัดทำขึ้น และได้จัดการสัมมนาจัดทำแผนการปฏิบัติงานหรือ Action Plan รองรับยุทธศาสตร์จปรสามสิบสอง เพื่อให้บรรลุเป้าประสงค์ต่อไป ในเรื่องของการแสดงออกซึ่งความกตัญญูและรำลึกความหลัง เราได้ร่วมงานวันสถาปนาในโอกาสต่างๆอยู่เสมอ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม โรงเรียนเตรียมทหาร สาม เมษายน โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ห้า สิงหาคม โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มีวาระไหนไม่เคยพลาด การจัดคณะไปถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ โรงพยาบาลสิริราช จปรสามสิบสอง เราก็ไป รวมไปถึงกิจกรรมเพื่อผูกพันฉันมิตร โอ้โห อันนี้ยิ่งสังสรรค์กันตลอดตลอด ไม่เคยขาดเลย สังสรรค์งานเลี้ยง สองหนึ่งสามเจ็ด ประจำเดือน โดยแต่ละเหล่าหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพ รวมทั้งการแสดงความยินดีกับเพื่อนที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายพลในห้วงที่ผ่านมาร่วมงานเลี้ยงจปรสามสิบสอง ในส่วนของกองทัพภาค ครอบครัวจปรสามสิบสอง เดินสายไหว้พระพบปะสังสรรค์กระชับสัมพันธ์เหนียวแน่นเอิ่ม บางทีก็แน่นไปนะ แอบน่ากลัว เอ้ย น่าชื่นชม นอกจากจะเดินสายไหว้พระจนกลมเกลียวแล้ว เดี๋ยวนี้เพื่อความเหนียวแน่น แน่นหนึบ หนุบหนับ หนิดหนม เราก็ต้องใช้ Facebook มาเป็นสื่อ เพราะเดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้กัน แต่เท่านั้นยังไม่พอจปรสามสิบสอง ขอใช้หลายเส้นทางหน่อย เรามีทั้งไลน์กลุ่ม เว็บไซต์รุ่น Facebook กระจายข่าวสารกันขนาดนี้ใครตกข่าวล่ะ อืม ส่วนกิจกรรมตกค้างนั้นก็ยังมีอยู่เหมือนกัน จากสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนั้น ยังคงไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันยิงปืนได้ งานนี้ก็อยากจะให้ร้องเพลงรอต่อไปอีกปีนะครับ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่ โอ้โหจะเก่าไปนิดนึง สุดท้ายท้ายสุดคณะกรรมการนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบสอง ชุดนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ที่ได้ให้ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมสตางค์ในการสนับสนุนและส่งเสริม ให้การดำเนินกิจกรรมของรุ่นนั้นสำเร็จลุล่วงมาได้ด้วยดียิ่ง หลังจากนี้เราคงจะได้กรรมการชุดใหม่ไฟแรงมาดำเนินการต่อ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งเหมือนเดิม ขอรับกระผม